คุณผู้ชมมาติดตามอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยกรณีนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่รถไฟชนรถเก๋ง bmw ค่ะซึ่งลากไปไกลถึงห้าร้อยเมตรนะคะแล้วก็รถเนี่ยไปอัดติดกับสะพานพังยับเยินแทบไม่เหลือซากเลยอีกทั้งนะคะเจ้าหน้าที่ไปพบว่ารถคันนี้ติดแก๊สเลยต้องเข้าให้ช่วยเหลืออย่างระมัดระวังค่ะ เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะทางด้านของศูนย์วิทยุมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์จังหวัดชุมพรได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุรถไฟชนรถยนต์เก๋งบริเวณถนนทางตัดรถไฟรอยต่อระหว่างตำบลปากแพรกแล้วก็ตำบลสวีอำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะจึงพร้อมด้วยกำลังพร้อมเครื่องตัดถ่างเร่งเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยไปพบรถไฟขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์ยะลากรุงเทพอภิวัฒน์จอดอยู่ห่างจากถนนตัดรถไฟบ้านนายโยงประมาณสามร้อยเมตรค่ะบริเวณตู้นอนชั้นสองรอยต่อตู้พักช่วงหัวขบวนจอดอยู่บนสะพานเหล็กแล้วก็พบรถเก๋งยี่ห้อ bmw สีเทาถูกตู้รถไฟเบียดติดอยู่กับเหล็กสะพานสภาพพังยับเยินซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถหนึ่งรายเป็นเพศชายและไม่สามารถนำร่างออกมาได้ค่ะ และจากการตรวจสอบไปพบว่ารถยนต์เก๋ง bmw คันนี้ซึ่งเป็นคันเกิดเหตุเนี่ยนะคะติดแก๊สด้วยทำให้หน่วยกู้ภัยต้องใช้ความระมัดระวังค่ะโดยต้องประสานรถน้ำของเทศบาลตำบลนาโพพร้อมทั้งหน่วยกู้ภัยนำถังดับเพลิงมาสแตนบายเตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุมีประกายไฟจากถังแก๊สอีกทั้งหัวรถไฟเกิดความเสียหายไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ทางเจ้าหน้าที่การรถไฟจึงประสานให้รถไฟขบวนหนึ่งเจ็ดสองเดินทางจากสุไหงโกลกปลายทางมากรุงเทพมหานครมาช่วยดึงลากรถไฟคันเกิดเหตุออกจากจุดเกิดเหตุค่ะ โดยใช้เวลาในการวางแผนปฏิบัติเก็บกู้เป็นเวลานานค่อนข้างหลายชั่วโมงเลยนะคะเนื่องจากว่าทุกฝ่ายต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยแต่สุดท้ายก็สามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตออกจากตัวรถได้สำเร็จค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลสวีให้แพทย์ได้ชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งและจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตคือนายสราวุธอายุ ยี่สิบสอง ปีซึ่งทำงานอยู่ที่ฟาร์มเลี้ยงกุ้งแห่งหนึ่งค่ะ โดยปกติแล้วนะคะผู้เสียชีวิตนั้นจะใช้รถจักรยานยนต์
ครับ
นะคะก็คือไม่ได้ใช้รถยนต์คันนี้นะคะแต่ว่าวันดังกล่าวก็คือเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมได้มีการขับรถยนต์
อืม
bmw ซึ่งเป็นของคุณลุงของตนเองนะคะแล้วก็เป็นอดีตกำนันในหมู่บ้านด้วย ส่วนสาเหตุนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ
จริงๆก็อยากจะทราบสาเหตุเหมือนกันนะนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรถึงทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นี่นะครับคือพังยับพังหนักจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับหลายคนก็น่าจะคิดเหมือนกันขนาดว่าเป็น bmw
อืม
เป็นรถหรูซึ่งนะครับก็ขึ้นชื่อเรื่องของโครงนะฮะหรือว่าตัวรถที่ค่อนข้างที่จะแข็งเป็นพิเศษอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่พอเขาเรียกว่าเหล็กชนเหล็กอะ
อืม
รถไฟก็เขาเรียกว่าโครงก็แข็งเหมือนกันใช่ไหมฮะรถไฟเนี่ยชนปุ๊บแล้วก็แถมยังลากไปอีกสักประมาณห้าร้อยเมตรก็ไกลพอสมควรนี่นะครับคุณผู้ชมก็เลยทำให้สภาพเนี่ยอย่างที่เห็นสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถยนต์
ค่ะ
bmw คันนี้นั่นเองครับ
คือไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นช่วงฤดูฝนแล้วก็ขับรถในช่วงเวลากลางคืนหรือเปล่า
ครับ
ทำให้มองไม่เห็นว่ารถไฟกำลังจะมา แล้วก็ต้องไปตรวจสอบด้วยว่าในส่วนของยันสัญญาณไฟแจ้งเตือนนะคะ หรือว่าในเรื่องของไม้กั้นต่างๆเนี่ยทำงานได้ตามปกติหรือไม่นะคะ เนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนด้วยบางสถานที่เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นจริงๆคุณอั้น มันเป็นมุมอับอะใช่มืดมากเลยในเรื่องของทัศนวิสัยอาจจะบดบังนะคะ
มืด ครับ
แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นช่วงฤดูฝนแบบนี้ ถ้ามีฝนตกลงมาด้วยเนี่ยก็คือยิ่งมองไม่เห็นเลยทีเดียวเวลาข้ามทางรถไฟค่ะ
อีกหนึ่งสาเหตุไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องหรือเปล่า อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตก็คือถ้าจากข้อมูลเนี่ยตามปกติแล้วนี่นะครับคนขับรถยนต์เนี่ยปกติเขาจะขับมอเตอร์ไซค์แต่ว่าครั้งนี้มาขับรถคันนี้ซึ่งอาจจะไม่ได้ขับบ่อยๆก็เลยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินบวกกับนะฮะขับในเวลากลางคืนนะฮะเรื่องของเส้นทางมันก็อาจจะไม่ค่อยชัดนี่นะครับก็เลยทำให้อาจจะเนี่ยนะฮะไปขับแล้วก็ไปคร่อมรางรถไฟ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในจังหวะที่รถไฟมันมากระชั้นชิดก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะ
อืม ใช
นะครับก็เลยทำให้รถไฟเนี่ยไม่สามารถเบรกได้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุก็คือชนกับรถยนต์
่
bmw คันนี้นั่นเอง
ค่ะอันนี้ก็ต้องแจ้งเตือนเอาไว้
นี่นะฮะ
เอามาเป็นอุทาหรณ์ด้วยให้คุณผู้ชมได้ระมัดระวังนะคะ
ครับ
เวลาใช้รถใช้ถนนในช่วงเวลากลางคืน หรือว่าเวลาข้ามทางรถไฟต้องมองซ้าย มองขวาให้ดีตรวจสอบก่อนนะคะ แล้วก็เช็คสภาพรถด้วยนะคุณอั้นบางทีแล้วเนี่ยอาจจะข้ามทางรถไฟไปแล้วรถเกิดแบบว่ามีเหตุการณ์ที่หยุดกระทันหันก็ได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เราคาดเดาไว้ยังไงก็อ่ะระมัดระวังกันด้วยเวลาขับรถข้ามทางรถไฟค่ะ
ครับ